สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับสาวหม่องคือเก่าแล้วค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตอนฝนกำลังสิตกเด้อค่ะ ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาอีกแล้วฝนสิตกอีกแล้วค่ะฟ้าแหล่มาลมมาแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใกล้สิทำนาปีแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง คุณน่ะลมอะค่ะ ลมแฮงหลายพี่น้องเอ้ย อย่าเปลี่ยนลมเด้อ ย่านลมหลายพี่น้อง โอ้ย ทั้งคุณลมมาแฮงๆพี่น้องค่ะ กำลังเริ่มมาแล้วค่ะ เป็นขี้ฝุ่นมาเลยค่ะ ทั้งคุณน่ะ โอ้ ให้ตกแต่ฝนเด้อ อย่าลมเด้อเนาะพี่น้องค่ะ กกมะขามต้นนี้หน่วยกะเริ่มสิหล่นเบิดแล้วเป็นมะขามขี้แมว สาวหม่องก็เก็บไว้ไปปอกอยู่ค่ะ แต่ก็ดีอยู่ มะขามขี้แมวก็ซีนหลายเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ถ้าขัดผิว โอ้ย พี่น้องเบิ่งฝุ่นมามันหอบฝุ่นมาจากไสนะ พุ้นนะค่ะ ฝุ่นเริ่มมาแล้วพี่น้อง พู้นเห็นแววๆพุ้นนะค่ะ โอ้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ย ลมมา ลมมาแล้วพี่น้อง ย่านสาวหม่องอยู่กระท่อมผู้เดียวบ่ทันได้กลับบ้านเลยค่ะ โอ้ย หอบฝุ่นมาแต่ไสเนาะ โอ้ย ลมแฮงค่ะพี่หม่อง พี่น้องเอ้ย ลมแฮงแท้สาวหม่องเสียวกระท่อม โอ้ย กระท่อมทุ่งนาสาวหม่องเบิ่งพุ้น โอ้ย โอ้ย สาดอันนั้นไปแล้ว เดี๋ยว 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 เก็บถุงปุ๋ยไว้ก่อนค่ะ ยัดไว้หม่องเก่าก่อน สาดขาดดอกอันนี้พี่น้อง สาดขาดเอามาไว้ถ้าปกของว่างหันปกสูบ ช่วงหน้าหนาวว่างหันไว้ถ้าปกสูบค่ะ เดี๋ยวสิได้หาของมัดอู้ไว้เด้อเนี่ยพี่น้อง บ่ให้เพิ่นโป่ง เดี๋ยวสาวหม่องมัดอู้แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ โอ้ย บางหันลมมาแฮงคัก มีแต่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ตกลงมาให้ได้น้ำให้ท่านะค่ะ น้ำสากะสิแห้งแล้ว อยากให้ฝนตกลงมาแฮงๆอยู่พี่น้อง ฟังข่าวเพิ่นว่าสิตกคักอยู่ เดี๋ยวฟังเบิ่งว่าสิคักส่ำใด สิมีน้ำตื่มส้างได้หลายส่ำใดเนาะ มื้อเช้านี้สาวหม่องถากหญ้าหม่องนี้ค่ะ ก็ว่าสิปลูกกวางตุ้ง ปลูกผักหอมไว้ถ้ากินเด้อพี่น้อง อยู่ข้างๆต้นพริกนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ขี้เถ้า ใส่ฝุ่นขี้เถ้า ใส่กับเหง้าพริกไว้ นี่ อันนี้ค้างแตงเก่าเด้อค่ะ ใส่ฝุ่นขี้เถ้าไว้รอฝนพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกลงมาเพิ่นก็สิได้แร่ธาตุได้วิตามิน โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องคำราม แต่สาวหม่องก็ปิดสื่อสารทุกอย่างแล้วเด้อค่ะ พริกกำลังสิเป็นหน่วยพี่น้อง หน่วยสุกแล้วก็มีเด้อค่ะ เดี๋ยวกะว่าฝนตกก่อนค่อยสาวหม่องสิเก็บ โอ้ย ว่างหันลมแฮงแฮง จักว่าลมอีหยัง ลมพายุ อยู่ไฮ่อยู่นากระท่อมท่งพี่น้องกะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ พื้นที่หม่องนี้ก็สิเตรียมแปลง เดี๋ยวเอารถไถมาไถ แล้วก็ไว้สไว้ปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกข้าวโพด ปลูกบักอึ ปลูกแตงโม ปลูกหลายอย่างค่ะ จะเข้าหน้าฝนแล้ว เราก็ต้องปลูกผักปลูกหยังไว้ถ้ากินเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยเคลียร์พื้นที่ไว้ค่ะ เคลียร์พื้นที่ให้ไว้โล่งๆ เข้าหน้าฝนแล้ว แต่ว่าพริกนี่ก็เริ่มเป็นให้ได้กินหน่วยแล้วค่ะ สาวหม่องเก็บหลายหุ่นแล้ว ถ้าพี่น้องท่านใดที่ติดตามสาวหม่องเนาะ ก็สิเห็นสาวหม่องเก็บพริกให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ค่ะ ฝนไปทางอื่นแล้วล่ะ บ่ตกดอกพี่น้อง มันลมซื่อๆ อาจสิมา ก็สิมาก่อนอื่นเด้อค่ะ พาย่างมาเบิ่งฝั่งพี้ก่อน อยากตกให้น้ำเต็มแอ่งนะพี่น้องนี่ น้ำใส่ บ่อยากสูบส้างเปลืองน้ำมัน <laughs> บ่มีเงินซื้อน้ำมันสูบมาใส่แอ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง พู้น ทางพู้นฝนก็ลงอีกแล้วพี่น้องพู้นน่ะ ลงหลายจุดค่ะ อันนี้ก็ป่าพริก ผักขากำลังสิเริ่มป่งแล้วพี่น้อง สาวหม่องใส่ฝุ่นขี้งัวไป เริ่มป่งให้ได้กินแล้วค่ะ ใส่ฝุ่นขี้งัวหว่างอาทิตย์ก่อน บัดนี้ป่งสวนหยัวดีดีพี่น้องเบิ่ง นี่ ผักขาป่งหลายหลาย นี่ ผักขาป่งหลายคัก ยอดอ่อนๆ ป่งงามค่ะพี่น้อง มามุมนี้ก็สิเป็นพริกค่ะ ก็ว่าสิเก็บพริกนั่นละพี่น้อง อีกจักหน่อยก่อนให้เพิ่นสุกคักๆ ก่อนค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเก็บตากอีกเทื่อนึง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับไร่กับสวนก็แบบนี้ก็ถือว่าได้บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง ได้บรรยากาศอีกแบบนึง ปลูกผักปลูกมี อยู่กับฮั้วกับสวน ความสุขแบบซี้หาบ่ได้อยู่ไสเด้อค่ะ หาได้อยู่บ้านเฮา ปลูกผักอยู่ท่งอยู่ท่า ค่ะ ฟ้าก็ฮ้องคักแล้วล่ะพี่น้อง แล้วสาวหม่องก็สิขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเฮาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สาวหม่องก็ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ